หรือเราจะถูกเสือตัวนี้ขย้ำเพราะรู้ไม่เท่าทันมัน เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา สดสดร้อนๆเลยครับ มีข่าวใหญ่ที่วงการการศึกษาโลกเขาจับตามอง แต่บ้านเราอาจจะเงียบๆไปบ้าง นั่นก็คือการที่คุณนฤมล ภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการของไทย ได้บินไปไกลถึงกรุงบาติสลาวา เพื่อโชว์วิสัยทัศน์บนเวทีระดับโลก งานนี้ไม่ใช่ไปเที่ยวถ่ายรูปนะครับ แต่เป็นการไปประกาศศักดาว่าเด็กไทยยุคใหม่ต้องรู้ทัน เอ ไอ และต้องใช้มันอย่างมีหัวใจ เรื่องนี้มันลึกซึ้งและซับซ้อนกว่าที่คิดครับ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องซื้อคอมพิวเตอร์แจกเด็ก แต่มันคือการรื้อระบบความคิดของคนทั้งชาติ วันนี้ลุงเชาจะมาถอดรหัสเรื่องนี้ให้ฟังแบบคำต่อคำ เจาะให้ลึกถึงแก่นว่ามันกระทบปากท้องและอนาคตของลูกหลานเราอย่างไร เอาล่ะครับ มาดูเนื้อในกันก่อน